เป็นคน <laughs> โอเคค่ะ นี่ไงพี่ตู่เนี่ยใจอ่อนละลายเพราะตัวนี้เนาะ น้องเขาบอกอยู่ค่ะว่า เป็นอะไรนะคะ ยี่ห้ออะไร พี่ตู่ก็จำไม่ได้แล้วเพราะเมื่อวานนี้มัวแต่ดูต้นไม้สวยๆงามๆเนาะ นี่นะคะ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางตัวนี้กันเนาะ เนี่ยกระถางตัวนี้กันเนาะเนี่ย เห็นไหมคะ เขาน่าจะแน่นแล้ว เปลี่ยนกระถางเฉยๆนะคะ วันนี้พี่ตู่ซื้อแต่ดินหินญี่ปุ่นนะ เพราะว่าเรามีแคนตัสที่ นิดเดียวค่ะ เราก็ซื้อดีๆมาปลูกเลย นี่ค่ะ เมื่อวานนี้เป็นแบบนี้ โอ้ อย่างนี้เลยนะ นี่นะคะเนี่ย ดูสิคะเนี่ย ซื้อแบบนี้มาเลยนะคะ แต่รากเขาเติมอยู่นะคะ รากเขาเติมอยู่ รากยังแข็งแรงยังแห้งอยู่นะคะ ดูดิ เขาเขาเขาขายอย่างนี้เลยนะคะ ขายแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีกระถางเลย นี่ เดี๋ยวพี่ตู่ก็จะเอา โอ้ยหอมกลิ่นใหม่หัดปลูกอย่างพี่ตู่นี้ นี่ นี่เขาด่างสามสามอันแล้วนะคะ พี่ตู่ก็จะเอานี่นะ ดินที่มากับเขานี่ เอาทิ้งไปเลย ดูดิไม่ดินเขาแห้งมากเลยนะคะ อ้าวลืมพูดไปก็ลืมไปเนาะ เนี่ย ดินแห้งมากๆเลย ดินที่มีอยู่ที่บ้านนี้เนาะ นี่ค่ะ ใส่ไป เพราะว่าเราซื้อซื้อเข้ามาแล้ว เขาไม่มี อืมเดี๋ยว ได้มาอีกต้นนะ นี่ พี่ตู่ก็จะใส่ดินที่ตัวเองมีมีอยู่ที่บ้านเนาะ นี่เขาแห้งแล้วนะเพราะว่าซื้อมาจากร้าน แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยซื้อมาจากร้านเป็นแบบนี้เลย วันนี้พี่ตู่ก็จะมาเปลี่ยนกระถาง มือใหม่หัดปลูกนะคะ ง่ายๆดูใน YouTube แล้วก็เอามาทำนะคะ ง่ายๆนะอย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียสจีหมดเกลี้ยง นะ ตามภาษาที่ว่า เราไม่มีก็จะวางอย่างนี้เนาะ นี่ นี่ หรือเราจะเอาเข้ามาอีกนิดนึงก็ได้ เราอยากให้เขาเห็นเด่นชัดเราก็นี่เลย วางอย่างนี้เลยนะ มีความสุขนะคะ ตอนนี้จับต้องได้หมดนะคะ ตอนนี้จับต้องได้หมดนะคะไม่ว่า จะเป็น บอนสีราคาแพงๆก็ลดลงมาพอจับได้นะคะ นะคะดีเลย เล็กไป ใจอ่อนละลายเพราะต้นนี้แท้ๆปกติเมื่อวานนี้ตั้งสัจจะว่า จะไม่ซื้ออีกนะคะไปดูดิน ดินปลูกแคนตัสเฉยๆเพราะ ที่บ้านมีแคนตัสแล้ว ปรากฏว่าดิน เขาแห้งนะนี่ค่ะ ตู่ก็จะวางอย่างนี้นะ สองสามวันพี่ตู่ถึงจะรดน้ำเพราะว่าเขาน่าจะไม่ได้รดน้ำเนาะ มาดูอันนี้กันค่ะว่าข้างในเขาใส่อะไรไว้มั่งเนาะ โอ้เขาปลูกเหมือนพี่ตู่เลย ดินปลูกเหมือนของพี่ตู่เลยเนี่ย ไม่มีขุยมะพร้าวไม่มีอะไรเลย เนี่ย นี่นะคะ มีฐานมั่งนิดหน่อย แต่รากตึมเลยไม่น่าเขาถึงออกดอกเนาะ แล้วเขาใส่สตาร์เกิลจีไปด้วยเนาะ ใส่ปุ๋ยไปด้วย มีครบหมดเลย แล้วก็ตัด ตัดไอ้ นี่เข้าไปเลยนะคะ เดียวนะ พี่ตู่ก็จะเปลี่ยนกระถางใหม่ ปรากฏว่ากระถางนี้เล็กไปนะคะ กระถางนี้เล็กไปแล้วเนาะ นี่ค่ะ กระถางนี้เล็กไปแล้วเนาะ เนี่ย กระถางนี้กลายเป็นเล็กไปเนาะ พี่ตู่ก็เลยเปลี่ยนกระถางใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะ ก็นี่เลย เอ้พอดีละ พอดีละ พอดีเลยคราวนี้ ขุดหลุมให้เขาหน่อย สวยงามไหมคะ แล้วเราก็เอา ใส่ละเอียดไปหน่อยเนาะ ดินละเอียดไปหน่อยนึง สามต้นนะคะ แล้วเราก็เอา แคนตัสหรือว่า ได้มาจากตัวนี้ดูดิ จำ จำไม่ได้เลย เป็นคนที่ นี่เลย เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ ทีนี้เราก็เอาตัวนี้มาใส่ ตัวนี้ เห็นไหมคะ อ่า กัน กันดิน หินภูเขาไฟนะคะ หินภูเขาไฟ จากนั้นพี่ตู่ก็ เอาดินใส่เข้าไป ดินที่บ้านนี่แหละค่ะ จากนั้นก็ โรยด้วยดินญี่ปุ่น สตาร์เกิลจีเราหมด สตาร์เกิลจีเราหมด แล้วเราก็เอากระถางตัวนี้ค่ะ ไม่รู้เขาใส่สัญลักษณ์เอาอะไรไว้เนาะ เอาออกค่ะ โอ้ เนี่ย ก็ยังมี อ๋อเขาเอาดิน ดินเหมือนของเรานี่แหละค่ะ นี่ค่ะ แห้ง แห้งแล้วนะคะ นี่ก็ได้แล้ว สวยงามนะคะ